สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตรถ กระบะนะครับให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่ สุดซอยเลยในโรงเก็บรถนะครับสาขาใหญ่แหละ แต่ว่าเข้ามาลึกหน่อยนะครับ มันอยู่ข้างในสุดเลย นะครับรถกระบะเราจะแยกจอดกันเป็น2โซนนะครับ มันจะมีโซนหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าตรงนู้นที่ถ่ายประจำนะครับ แล้วก็โซนตรงนี้นะครับรถกระบะก็จะอยู่แถวหลัง ฝั่งข้างหน้าก็จะเป็นรถ PPV รถ Fortuner รถ MU-X อะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้เรามีรถกระบะเยอะนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถกระบะมือ2ทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์แมนนวลนะครับ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะที่เบอร์ 0626407776 นะครับ นี่เลยตอนนี้ก็พอดีมีลูกค้ามาเดี๋ยวผมไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ นะครับ ก็เรามีทั้ง Toyota Revo นะครับ หรือว่าจะเป็น Isuzu D-Max นะครับ Revo เราก็มีตั้งแต่ปี 16 17 ขึ้นไปนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ มันจะเป็นตัว 2.4G Auto นะครับ อย่างคันนี้ก็ราคา 579 นะครับ เป็น 2.4G นะครับ ปี 16 เลขไมล์ 159,000 กิโลนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ นะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินเลย ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ เป็นรถ ที่เหมือนรถขนเอกสารนะครับ ของตามหน่วยงานตามบริษัทอะไรต่างๆนะรถตัวรถก็จะมีแคลรี่บอยมาให้ นะครับ มีแคลรี่บอยมาให้ คือรถมันเป็นรถหน่วยงาน 100% นะครับ เป็นรถที่เขา เอาไว้วิ่งเอกสารประจำบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัว 2.4G ก็คือตัวนี้มันจะได้เบาะไฟฟ้า แล้วก็ได้ระบบ Navigator มีอะไรให้ นะครับ ราคามันก็จะต่างกันตามเลขไมล์นะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่หลายคันนะครับสำหรับตัว 2.4G นะครับ คันนี้ราคา 579 นะครับ รถสวยนะครับ คันนี้รถสวย นะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายข้างหน้าแล้วกัน ลูกค้า <laughs> ก็เดินดูตรงที่ผมถ่ายพอดี นะครับ เขาเห็นถ่ายเขาก็เลยเดินมาดู นะครับ คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ เคยถ่ายคลิปแยกไปแล้วนะ คันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ เป็น 2.4 e Plus นะครับ เป็นตัว Smart Cab Prerunner เกียร์แมนนวลนะครับ ปี 2019 นะครับ ปี 2019 ราคา 579 นะครับ เลขไมล์ 92,000 กิโลแท้ๆเลย เป็นสีขาว standard นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ขาวมุก นะครับ เป็นขาว standard นะครับ Revo มันจะมีขาวมุกก็เป็นตัว Rocco มันจะออกเป็นขาวมุกนะครับ ถ้าเป็นตัว E หรือตัว E กับตัว E Plus อะไรพวกนี้ก็จะเป็นขาว standard ธรรมดานะครับ แต่คันนี้ต้องบอกว่าหล่อจริงๆนะ กันชนหน้าเป็น minor change แล้ว เพราะว่ารถตัวนี้เป็นปี 19 นะครับ สีดำตัดสีขาวนี่ดุเลยนะครับ หล่อๆ สวยๆเลยนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์มี daytime running light มีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย นะครับ ชุดกระจังหน้าโครเมียมนี่ยังเงาแวบอยู่เลย นะครับสำหรับใครที่อยากได้รถกระบะแคปตัวสูงสีขาวนะครับ มีโป่งล้อสีดำสวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ติดมาจากศูนย์เลยนะครับ นี่ล้อแม็กตรงรุ่นนะครับ6ก้าน6รูร้อยนะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีกันสาดนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ มีติดฟิล์มรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ กระจกก็เป็นโตโยต้าแท้ นะครับ ภายในของเขาก็เป็นเบาะผ้านะครับ เพราะตัวนี้มันเป็น e พัทนะครับ มันจะได้ไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ หน้าหล่อนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ หน้าจอเป็น touch screen นะครับ แต่ว่าตัวแอร์เนี่ยมันเป็น manual นะครับ ตัวแอร์เป็น manual ก็จะใช้งานง่ายเลยนะครับแอร์เป็น manual เกียร์ก็เป็นเกียร์6 speed แล้วตัวนี้นะครับ มาพร้อมลูกเล่นให้2โหมดเหมือนเดิม นะครับ อันนี้อะไรเนี่ยแดงๆนะครับ เนี่ยมีทั้ง Eco Mode และ Power Mode นะครับ คันนี้เป็นตัว Smart Cab Prerunner สวยๆนะครับ ดูข้างหลังอย่างกว้างเลยนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนนะครับ เราขายคุณภาพอยู่แล้วนะครับ เดือนหนึ่งเราขายได้100กว่าคันนะครับ ทั้งลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดเยอะนะครับ เพราะว่าเรา ขายทางออนไลน์เนาะนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ไม่สะดวกมาดูรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูคลิป ตามที่รีวิวนะครับ แล้วก็สามารถ add ไลน์โทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่าอยากดูส่วนไหนเป็นพิเศษ นะครับ เราก็ถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ใครที่ตัดสินใจซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ผมแนะนำเลยนะครับ ว่าไม่ผิดหวังแน่นอน นะครับ เพราะว่ารถเราอ่ะตรวจสภาพมาก่อนซื้อเข้านะครับ เราไม่ใช่ซื้อเข้าแล้วมาตรวจนะ เพราะว่ารถทุกคันต้องผ่านเกณฑ์ของบริษัทอยู่แล้วนะครับ แน่นอนเราขายรถคุณภาพเกรด A นะครับ ตัวรถจะไม่มีกลับสี ตัดแต่งตัวถังนะครับ หรือว่าพลิกคว่ำตะแคงตีลังกาไม่มีรอยแบบ คือตัว body ที่เป็นเหล็กอ่ะ จะไม่มีแบบว่ามีขีดข่วนอะไรเลยนะครับ ถ้ามีเต็มที่ก็คือช่วงกันชนอะไรแบบเนี้ย นะครับ ตรงนี้มันก็ต้องมีกันบ้าง บางทีรถมันวิ่งแล้วมันโดนเม็ดหินอะไรประมาณเนี้ยนะครับ คันนี้ก็เป็น Isuzu D-Max 1.9 เกียร์ออโต้มี Carryboy นะครับ ราคา 595 คันถัดมานะครับเป็น Black Edition สีดำนะครับ ปี 19 นะครับ ราคา 499 นะครับ คันนี้นะ 499 เลขไมล์ 43,000 กิโลนะครับ เป็นตัว 2.5 นะครับ VGS Turbo นะครับ Nissan Navara Black Edition นะครับ นี่หน่อยวันนี้เป็นวันอังคารนะ มีลูกค้า walk in ด้วยนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดหารถรุ่นไหนอยู่นะครับ ผมก็พยายามจะถ่ายรวมบ่อยๆนะ เพราะว่าบางที จะได้เห็นกันว่าชอบรุ่นไหนคันไหน เพราะว่ารถเรามันมีหลายหน้านะครับ มีทั้งตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ คันนี้ล็อตนี้เหลืออยู่ 2 คันเองมั้งครับ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยนะครับ เกียร์ manual ปี 2016 คันนี้ราคา 465,000 บาทนะครับ เป็น Revo 2.4e นะครับ เป็น 2.4e ปี 16 นะครับ เป็นตัวเตี้ย 4 ประตู รถหน่วยงานนะครับ รถพวกนี้จะดีตรงที่ว่า รถเขา maintenance ศูนย์ตลอดนะครับ เพราะว่าเขาเข้าเช็คศูนย์ฟรี เงินเขาเบิกได้ไง นะครับ เราจะไม่ค่อยซื้อรถบ้านเข้ามาขายนะครับ เพราะว่ารถบ้าน เรามันตรวจประวัติยากนะครับ ถ้าเป็นรถหน่วยงานอะไรพวกนี้เราแค่ เอาให้ทางทีม ที่เขาเช็คได้นะทางที่บริษัทไปดีลไว้เขาก็เช็คมาให้ นะครับเราก็จะรู้ประวัติความเป็นมาของรถนะครับส่วนด้านหลังสุดด้านในก็จะมีวีโก้แชมป์สีขาวกับสีดำเรามีวีโก้แชมป์สีดำอีกคันหนึ่ง นะครับรถอยู่ด้านในโกดัง3นู่นโกดัง3ก็จะอยู่ข้างในนู่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝ่ายของพวกห้องทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ นี่นะรถเราสวยทั้งนั้นนะครับคันนี้ก็เป็น Smart Cab Prerunner เช่นกันนะครับ 2.4e นะครับราคา 549,000 บาท นะครับรถปี 2018 นะเลขไมล์ 70,000 กิโลนะครับเป็นหน้าหล่อปี 18 นะครับเป็น 2.4e ถ้าเป็น E พัดเหมือนคันเมื่อสักครู่ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับอันนี้เป็นตัว E ธรรมดา นะครับก็เป็นไฟ multi reflector นะครับรถสวยๆนะทุกคันนะครับเราคัดเกรดมาแล้วนะครับ นี่เลยตรงนั้นก็จะเป็นโซนช่างนะครับก็ไม่ไปถ่ายดีกว่าเพราะว่าเสียงดังนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Isuzu D-Max นะครับ Highlander Cab 1.9L นะครับ สวยนะครับคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับเป็นตัว Space Cab แคปเปิดได้เป็นตัวสูง นะครับราคาตั้งขายอยู่ที่499,000นะครับ 499,000นะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับ Smart Cab เอ้ย Space Cab Smart Cab ของ Revo นะครับ อันนี้เป็น Isuzu D-Max 1.9L นะครับ Space Cab ราคา 499 นะครับแสนถูก นะครับด้านหลังก็จะมี Black Edition อีกคันหนึ่งนะแต่เป็นสีขาวนะครับรถตัวนี้ ยังปรับสภาพไม่เสร็จนะ เป็น Black Edition สีขาว นะครับราคาก็ไล่ๆกันเลยนะครับก็จะอยู่ 400,000 ปลายๆนะครับทะเบียนนี้เลยนะครับใครที่สนใจนะครับ Nissan Navara Black Edition 2.5 VGS Turbo ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกัน นะครับหรือว่าจะเป็น Isuzu Mu X นะครับเป็น PPV คันนี้ล็อตนั้นแหละครับที่เข้ามาเป็นรถที่เป็นรถหน่วยงาน AIS นะครับตอนนี้ก็ยังหลงอยู่ ประมาณ3คันได้ไหมครับยังเหลืออยู่นะครับตอนนั้นเราเข้ามา10กว่าคันนะ เป็นตัว 1.9 นะครับ เป็นตัว 1.9 DA นะครับปี 2017 นะครับราคา 759,000 นะครับ เป็น PPV ที่เรียกได้ว่านุ่มมากนะครับและประหยัดน้ำมันนะครับภาษีรายปีถูกดอกเบี้ยพิเศษได้ใช้ดอกเบี้ยรถเก๋งเครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ ก็ภาษีรายปีถูกแน่นอนนะครับเลขไมล์ก็จะอยู่แสนกลางๆนะครับลูกค้าที่อยู่ภาคใต้ชอบนะครับเพราะว่า ลูกค้าที่อยู่ใต้ชอบรถที่เป็นอีโคคาร์แล้วก็เครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วก็มีปล่อย Isuzu Mu X ไป1คันนะครับ ไปอันนั้นไปนราธิวาสเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าอยู่ไกลนั่งเครื่องบินมาเอาเองเนาะ เนี่ย Isuzu Mu X 1.9 นะครับ ราคา 759 ภายในสีเบจนะครับรถสวยๆเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Revo นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ 649,000 นะครับปี 18 เลขไมล์ 158,000 กิโลนะครับราคา 649 เป็น 2.4e ปี 18 ยกสูง นะครับเป็นตัว 4 ประตูด้วยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับรถมือ 2 นะครับ ก็ให้เลือกซื้อกับบริษัทที่แบบมั่นคงแล้วก็ใหญ่หน่อยก็บางทีอันนี้ผมก็แจ้งตรงเลยอย่าเห็นแต่แบบ ที่นั่นถูกที่นี่ถูกนะครับ เราต้องดู ประวัติของบริษัทด้วยนะครับ ถ้าเป็นเต็นท์รถธรรมดาผมเข้าใจแหละว่าเขาลดราคาให้ได้ 2-3 หมื่นนะครับเพราะว่าอันนั้นมันเป็นรถแบบบุคคลนำมาขายเอง แต่สำหรับเพชรยนต์นะ รถทุกคันนะครับ ตรวจสอบประวัตินะครับ แล้วก็ซื้อเข้ามา ด้วยทีมงานที่คุณภาพนะ เพราะเราขายรถคัดเกรดตลอดนะครับ เราจะไม่มีรถที่แบบพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายถึง3คันนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ รถเยอะนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เยอะลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ คันที่อยู่ข้างหน้าคันนี้นะครับ เป็นตัว 2.4e นะครับ ปี 2017 นะครับ เป็นตัวยกสูง เอ้ย เป็นตัว 4x4 นะครับ Smart Cab ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เป็นสีขาวนะครับ ตอนนี้ที่จริงตัว standard รถอ่ะมันเป็นตัวต่ำนะครับ แต่พอมันเป็น 4x4 ปุ๊บเจ้าของเดิมเขาก็เลยเอาไปยกขึ้นนะครับ คันนี้ก็จะได้ของแต่งไปเยอะนะครับ ทั้งล้อ ทั้งยาง ทั้งโช้ค นะครับ ข้างในเจ้าของเดิมก็บิ้วมาสวยมากนะครับ เป็นเบาะหนังเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้เป็นรถปี 17 นะครับ เป็นแล้วก็ไฟโปรเจคเตอร์ นะครับ ล้อแม็กก็เป็นแม็กลายหยดน้ำลายลูกโม่ แล้วก็เป็นยางของ ฮัมกุ๊กนะครับ เนี่ยยางสวยๆเลยนะครับ ต้องบอกว่า ทรงดีมากคันนี้สวยมากนะครับ เป็นตัว Smart Cab Prerunner ยกสูง 4 ประตู นะครับ เป็นตัวที่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ขออภัยนะครับ เป็น 4 wheel นะครับ ราคา 595,000 บาทนะครับ กับรถสีขาวยกสูง ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ใครหาอยู่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ นะครับสำหรับรถ Toyota Revo คันนี้นะ ต้องบอกว่าหล่อจริงๆนะครับ มันจะอาจจะไม่เด่นเพราะว่ารถมันจอดอยู่ใต้ตึกเนาะนะครับ คันนี้ก็เป็นคันสุดท้ายที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ เป็นตัว 2.4G นะครับ ปี 2017 นะครับ ราคา 599,000 นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ เกียร์เดียวกับพวก Fortuner เลย นะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ คันนี้ นะ เป็นรถหน่วยงานนะครับ รถพวกนี้ใช้ดีนะครับ อายุการใช้งานยาวนะครับผม ก็ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถมือสองนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ 0626407776 นะครับ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีลิงก์ไลน์นะครับ แล้วก็เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ไว้นะครับเผื่อลูกค้าสะดวกอยากดูรูปคันไหนเพิ่มเติมก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ